สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ เข้าสู่โชว์รูมจากเครื่องใช้ไฟฟ้า ASTINA ของเรานั่นเองนะคะซึ่งบอกเลยว่าอยู่คู่กับทุกท่านมายาวนานถึง 25 ปีต่อเนื่องในเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองค่ะ พร้อมทั้งนะคะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครที่จะเข้ามาช็อปนะคะสามารถมาได้ที่นะคะรามคำแหง 199 ค่ะนะคะพร้อมทั้งเราเปิดบริการตั้งแต่ช่วงเวลาค่ะนะคะ8:30 น.จนถึงช่วงเวลาค่ะ 17:30 น.ด้วยนั่นเองนะคะท่านไหนที่มาไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะสามารถปัก location เข้ามานะคะช็อปกันที่เลยกับทาง ASTINA ของเรานั่นเองค่ะพร้อมทั้งเรายังมีนะคะพี่ๆทุกๆท่านเลยคอย support แล้วก็ดูแลทุกๆท่านด้วยค่ะและแน่นอนค่ะประเทศไทยของเรานะคะกับอุณหภูมิที่บอกได้เลยว่าร้อนมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น 37 38 หรือไปแตะที่ 40 องศาค่ะซึ่งนะคะจะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่านะคะจะต้องเปิดแอร์ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะเปลืองพลังงานเยอะมากๆในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะวันนี้ค่ะมีผลิตภัณฑ์ดีๆจากทาง ASTINA ด้านนี้เลย ตัวนี้จะเป็นพัดลมไอเย็นค่ะประหยัดไฟได้มากกว่าถึง 10 เท่ากันเลยทีเดียวนะคะมาแนะนำให้กับทุกท่านนำไปใช้นะคะภายด้านนอกบ้านของคุณก็ได้หรือว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะซึ่งแน่นอนว่ารุ่นนี้นะคะขออนุญาตแนะนำก่อนเลยกับรุ่น AC028A ค่ะเห็นนะคะรูปทรงแบบนี้แล้วเอ๊ะดังท่านเนี่ยอาจจะนะคะนึกออกเลยว่านะคะรูปทรงแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะเหมือนกับอะไรนั่นก็คือเหมือนกับไอพ่นเครื่องบินค่ะหรือเรียกว่านะคะเทอร์โบเจ็ตนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับแรงลมที่บอกได้เลยว่าโอ้โหนะคะให้แรงลมไกลถึง 25 เมตรกันเลยทีเดียวค่ะสามารถลดอุณหภูมิได้ 12 องศาจนถึง 15 องศากันด้วยนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เหมาะกับพื้นที่ค่ะที่เป็นพื้นที่ด้านนอกอาคารหรือว่าจะเป็นพื้นที่ขนาดกว้างนะคะกับห้องพื้นที่ตั้งแต่ 150 ตารางเมตรจนถึง 200 ตารางเมตรด้วยนั่นเองค่ะตัวนี้มาพร้อมกันกับตัวน้ำนะคะสามารถบรรจุได้สูงสุดถึงนะคะ 80 ลิตรด้วยและสามารถเปิดใช้งานได้อย่างต่อเนื่องถึง 12 ชั่วโมงค่ะมาพร้อมกันกับฟังก์ชันแบบพิเศษมากๆเลยนะคะกับนะคะ New O Fiber ค่ะหรือว่าเป็นแผ่นนะคะม่านน้ำนะคะที่เป็นการเคลือบป้องกันนะคะเชื้อรานะคะด้วยการถือ3ทิศทางเลยไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาและรวมไปถึงโซนเรนด้านหลังด้วยนั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าเราเพิ่มนะคะในส่วนของตัวแผ่นนะคะที่พิเศษให้กับทุกท่านด้วยและที่สำคัญค่ะ แจ้งเลยว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะดูดลมร้อนเนี่ยได้มากเป็นพิเศษด้วยนะคะพร้อมทั้งยังสามารถถอดทำความสะอาดนะคะได้แบบง่ายๆสะดวกสบายแม้กระทั่งเป็นสุภาพสตรีอย่างดิฉันค่ะเดี๋ยวจะมานะคะถอดให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันว่านะคะตัว New O Fiber เนี่ยถอดยังไงนะคะนี่เลยค่ะนะคะสามารถที่จะถอดออกมาแบบนี้นะคะพร้อมทั้งนะคะเราจะมีเป็นช่องนะคะโซนบริเวณด้านในค่ะ นี่เลยนะคะสามารถดึงออกมาแบบนี้ค่ะนี่เลยนะคะจะเป็นนะคะ New O Fiber แบบนี้นะคะที่คุณสามารถถอดออกมาแล้วเช็ดทำความสะอาดได้หมดเลยค่ะนะคะง่ายๆกันเลยทีเดียววิธีการถอดแล้วก็การนะคะทำความสะอาดค่ะเมื่อคุณถอดออกมาแบบนี้แล้วนะคะสามารถที่จะทำความสะอาดปุ๊บนะคะก็เอากลับไปเก็บไว้นะคะในส่วนของพื้นที่เดิมๆที่เรานะคะได้นำการถอดมานั่นเองค่ะแค่นี้ง่ายๆมากๆเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวนะคะช่องใส่แบบนี้นั่นเองค่ะตรงนี้นะคะบอกเลยว่าจะเป็นสุภาพสตรีสุภาพบุรุษก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะนะคะส่วนบริเวณด้านหน้าต่อเลยแล้วกันนะคะ กับโซนบริเวณด้านหน้าตรงนี้ค่ะอย่างที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเหมือนกับนะคะตัวเทอร์โบเจ็ตหรือว่าไอพ่นเครื่องบินค่ะจะมีเป็นรีโมทนะคะสามารถปรับ control ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสวิงซ้ายขวาหรือว่าจะขึ้นบนลงล่างก็สามารถใช้รีโมทนะคะ control ได้ค่ะพร้อมทั้งนะคะมีนะคะหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้นะคะเราจะมีเป็นนะคะในส่วนของอุณหภูมิห้องเนี่ยแจ้งเตือนที่หน้าปัดนะคะแล้วก็จะมีเป็นฟังก์ชันนะคะที่เกี่ยวกับระดับนะคะตัวใบพัดเนี่ยขึ้นโชว์ให้ด้วยเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูว่าระบบการทำงานตัวหน้าปัดดิจิตอลตรงนี้เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะกดปุ่มเปิดไปแบบนี้ง่ายๆเดี๋ยวจะได้ยินเสียงลมว่าแรงมากๆตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิห้องอยู่ที่ 26 องศาค่ะพร้อมทั้งนะคะโซนเรนด้านนี้นะคะจะเป็นการแจ้งเตือนในเรื่องของความ speed หรือว่าความเร็วต่างๆเห็นไหมเอ่ยมันจะขึ้นนะคะให้โชว์เลยว่าเป็นนะคะการ speed นะคะแบบ speed ที่ 1 speed ที่ 2 หรือจะเป็น speed ที่ 3 ค่ะกดปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะฟังก์ชันการทำงานไม่นะคะยุ่งยากอย่างแน่นอนกับรุ่น AC028A ค่ะท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยราคาพิเศษมากๆเพียงเครื่องละ 15,900 บาทเท่านั้นค่ะท่านใดนะคะที่บอกว่ามีพื้นที่นะคะค่อนข้างจะกว้างในด้านการทำงานหรือว่าอยากจะนำออกไปใช้ค่ะกับพื้นที่ตั้งแต่ 150 ตารางเมตรจนถึง 200 ตารางเมตรแนะนำเป็นอย่างมากๆเลยนะคะกับรุ่นนี้ค่ะแล้วก็อยากจะให้กับทุกท่านมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทางนะคะ ASTINA ของเราค่ะที่บอกเลยว่านะคะวันนี้เนี่ยนะคะได้นำนะคะในส่วนของนวัตกรรมที่ทันสมัยมาตอบโจทย์ให้กับทุกท่านค่ะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับในเรื่องของความสะดวกสบายและรวมไปถึงค่ะการดูแลที่ดีจากทาง ASTINA ของเราด้วยนั่นเองนะคะไปแล้วค่ะ